อ๋อ พามาก็พาชมธรรมชาติ พาชมธรรมชาติสวยงาม หุ่นรังเห็ดแตก สวยงามธรรมชาติ เอ้า พาเดินชมหินใหญ่ ชมหินใหญ่หินสวย ร่องหินแตก คุณนะ คุณนะ ร่องหินแตกสวยงาม ข้างบน นี่ร่องหินแตกสวยงามธรรมชาติ ร่องหินแตก พาชมร่องหินแตก พาชมหินสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา หินสวย เดินป่าพาชม ขึ้นเขาพาชมหินสวยงาม ธรรมชาติบ้านเรา ขึ้นเขาพาชมหินสวยพี่น้อง อ๋อ มีพวกเมาขี่ม้า เมาป่า เมาป่า เมาภู เมาป่าพี่น้อง ต้นบักใหญ่ ต้นไม้ใหญ่ ต้นใหญ่สวยงาม ธรรมชาติบ้านเรา มีหินใหญ่ด้วย มีหินใหญ่สวยงามธรรมชาติ ขึ้นเขาพาชมหินใหญ่สวยงาม พาชมหินใหญ่สวยงามธรรมชาติบ้านเฮา ชมหินใหญ่สวยงามธรรมชาติ พาชมหินใหญ่ หินสวยงาม ธรรมชาติบ้านเฮา หินใหญ่หินสวย ขึ้นเขาชมหินใหญ่สวยงาม มาถึงนี้ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พระอาจารย์หน่อย จะขอบพระคุณอย่างยิ่ง สาธุ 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 เจริญพร